นับย้อนไปเป็นเวลาหนึ่งปีพอดี หลังจากในครั้งที่แล้ว ผมได้มีส่วนในการที่ติดตามการดำเนินงานของกตค โดยกสทช ครั้งนั้นนะครับ แม้ไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีความพร้อมด้านโครงสร้างอุตสาหกรรมโทรคมนาคม แต่เราก็ยังตามหลังประเทศในแถบเดียวกันอยู่หลายด้าน สิ่งที่ได้กลับมาในคราวนั้น เป็นเพียงจินตนาการของภาพต่อขนาดใหญ่ ในภาคอุตสาหกรรมโทรคมนาคมไทย ที่ทุกฝ่ายนั้นต่างทุ่มเทและทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุด จนเมื่อการประมูลคลื่นความถี่ครั้งประวัติศาสตร์เสร็จสิ้นลง ภาพดังกล่าวนั้น ชัดเจนขึ้นครับ ประชาชนจะได้ทราบถึงประโยชน์ที่ตนจะได้รับ และจะได้ทราบว่าอะไรคือผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ภารกิจของกตค โดยกสทช นั้นยังไม่แล้วเสร็จหรอกครับ ครั้งนี้ที่งาน Mobile World Congress สองพันสิบสาม แห่งนี้นั้น ผมและทีมงานจะพาทุกท่านติดตามกันว่าการกำกับดูแลของกสทช ต่อจากนี้นั้น มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง
ขั้นตอน procedure แบบไหนที่จะทำให้คนไทยวิ่งทัน อันนี้
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เราประมูลคลื่นไปครั้งที่แล้ว มันก็เหมือน educate คนไปในตัว
ครับ
ทำให้คนเริ่มมีวิธีคิดสงสัย
อืม
มีไปหาความรู้เพิ่มเติม หรือมีการ discuss กันในสังคม คนก็เริ่มได้รับความรู้จากการที่มีความขัดแย้งกัน
อือฮึ
ตอนนี้ก็คิดว่ามีคนเข้าใจเยอะขึ้น
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นก็คือต้องรีบจัดสรรคลื่นความถี่ย่านบรอดแบนด์ให้เร็วที่สุด เพราะในขณะนี้ทั่วโลกบอกเลยบอกว่าขาดแคลน
อืม
บรอดแบนด์เพราะประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดไปแล้วในการจัดสรร สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เนี่ยแค่ สิบห้า เมกเอง
ครับ
สิบห้า เมกะเฮิรตซ์นี่ประตูธรรมดาเล็กมากอะถ้าพูดไปแล้ว แต่จริงๆแล้วเรายังมีคลื่นอีกหลายคลื่น ที่จะหมดสัญญาสัมปทานไม่ว่าจะเป็น พันแปดร้อย
ครับ
เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์
ครับ
แล้วยังมีคลื่นที่จะต้องพิจารณาว่าจะเอามาใช้ในบรอดแบนด์ telecom ไหม ก็คือ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์
ครับ
แล้วไหนจะมี สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งมีการ propose ในปีนี้ว่าน่าจะเอามาใช้
ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าขาดแคลนคลื่นความถี่ในย่านของบรอดแบนด์โมบาย เพราะว่าปัจจุบันนั้นแค่การใช้งานภายในประเทศก็ดูเหมือนจะไม่เพียงพอ และเมื่อมีการเปิดประชาคม เอ อี ซี โดยแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนั้น ซึ่งก็ต้องมีการเปิดใช้บริการโรมมิ่งมากขึ้น ซึ่งจะยิ่งทำให้เกิดการขาดแคลนคลื่นความถี่ และจะส่งผลถึงคุณภาพการบริการในที่สุด
เราสามารถทำให้วิกฤตที่เรามาช้ากว่าเนี่ยเข้าที่เข้าทางได้เร็วและทันเขาจริงๆเนี่ย อาวุธเรามีไหมแล้วเราจะต้องทำยังไงได้บ้างถ้าเราจะร่วมมือกันจริงๆ
จริงๆอาวุธนี่ก็เป็นเป็นคำพูดที่ดีก็คือจริงๆเรามีทรัพยากรมีอาวุธแต่เราไม่ยอมเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ขึ้นความถี่
ก็คือเครื่องความถี่
ที่อยู่ในสัญญาสัมปทานที่กำลังจะหมดลง ก็ต้องนำเอามาจัดสรรอย่างมีประสิทธิภาพ
ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ให้เร็วที่สุด ให้เร็วที่สุดคือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ไปตกอยู่ในสัญญาสัมปทาน
ครับ
แล้วต้องไปลงทุนสูงจนเกินไป
ครับ โอเค
ต้องทำให้มีการกำกับดูแลอย่างเป็นธรรมแล้วแข่งขันในตลาดอย่างเป็นธรรมมันก็จะทำให้ผู้บริโภคได้รับประโยชน์สูงสุด ก็คือการประมูลคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่เกิดขึ้นด้วย
โอเค
การตรวจวัดคุณภาพสัญญาณทั้งในกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆทุกจังหวัดในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พบว่าการให้บริการประเภทเสียงบนเครือข่าย สองจี เอ เอส และ ดี แท็ก นั้นโทรออกสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเพียง True ที่มีอัตราการโทรออกสำเร็จ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรายใดสายหลุดเลย ทุกค่ายสัญญาณครอบคลุมดี คุณภาพโดยรวมนั้นอยู่ในเกณฑ์ปกติการให้บริการประเภทเสียงบนเครือข่าย สามจี ดี แท็ก ยังคงโทรออกสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามมาติดมากๆด้วย True เอ ไอ เอส และ ที โอ ที ที่ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด และ เก้าสิบแปด ตามลำดับ
เอ่อมองดูผู้คนหลากหลายประเทศทั่วประเทศทุกประเทศมาอยู่นี่กันหมดนะฮะท่านมีความหวังยังไงบ้างครับว่าวันหนึ่งประเทศไทยจะได้ส่งทีมงานมีผู้ผลิตแอปพลิเคชันหรือ จะเป็นแม้กระทั่งออเปอเรเตอร์ใหญ่ๆของเราใน Southeast Asia เนี่ยเป็นไปได้ไหมครับและอยากเห็นยังไงให้ในงาน Mobile World Congress บ้าง
จริงแล้ว การที่ความตื่นตัวน้อยก็เนื่องจากว่า เรายังไม่มีการจัดสรรคลื่นที่มีประสิทธิภาพทำให้ตลาดมันบูมขึ้นมาคนก็สนใจจะทำธุรกิจ
อ่ะ
ในโทรคมในบอร์ดบรอดแบนด์ใน media ในซอฟต์แวร์บน
ครับ ใช่
mobile แต่เมื่อมีการจัดสรรคลื่นออกไปในความตื่นเต้นเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ทำให้มีการพูดถึง mobile advertising mobile banking ซอฟต์แวร์บน mobile cloud computing พูดกันเยอะแยะหมด
ครับใช่
คนก็เริ่มตื่นตัวอันนี้แค่ขยักเดียวเท่านั้น ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ เราจัดสรรขึ้นไปเรื่อยๆตามเป้าหมายเนี่ย
อืม
ก็คิดว่าน่าจะมีภาพแบบนี้ก็คือคนก็เริ่มเห็นโอกาสใหม่
ครับ
จากการพูดคุยกับคนที่คุ้นเคยในแวดวงอุตสาหกรรมโทรคมนาคม ซึ่งก็เดินทางมาอยู่ที่งาน Mobile World Congress สองพันสิบสาม ในครั้งนี้นะครับ ทั้งพี่มาร์ทนะครับจากกสทช คณะผู้บริหารของ เอ เอส ก็ดี รวมไปถึงหลายๆคนที่ผมได้เจอเจอนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนกำลังมองหา Purpose ที่ดีที่สุด สิ่งที่มีคุณค่าที่สุด สำหรับภาคอุตสาหกรรม สำหรับประเทศและคนไทยทุกคน เพื่อการก้าวหน้าเดินไปข้างหน้าอย่างทัดเทียมกับนานาประเทศที่เป็นผู้นำด้านโทรคมนาคมในภูมิภาคต่างๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ ช่วงหน้าไปชมหุ่นยนต์เช็ดกระจกที่จะทำให้สไปเดอร์แมนตกงาน สักครู่เดียว